ต่อไปมาดูข้อที่ 8 กันนะคะ กำหนดให้ A แทนเซตของจำนวนคี่ที่มากกว่า 4 แต่น้อยกว่า 14 B แทนเซตของจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 4 แต่น้อยกว่า 14 นะคะ โจทย์เขาถามว่าจำนวนในข้อใดเป็นสมาชิกของ A ลบ B นะคะ เพราะนั้นหน้าที่ของเราก็คือหาสมาชิกของ A สมาชิกของ B แล้วก็หา A ลบ B นะคะ มาดูที่สมาชิกของ A ก่อนนะคะ สมาชิกของ A ก็จะประกอบไปด้วยเซตของจำนวนคี่นะคะ ที่มากกว่า 4 ก็คือ 5 7 9 11 13 นะคะ น้อยกว่า 14 ก็จะมีแค่นี้นะคะ ต่อไปเซตของ B B เท่ากับเซตของจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 4 ก็จะมี 5 7 9 ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ 11 แล้วก็ 13 นะคะ เราก็จะได้เซต A แล้วก็เซต B เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาหา A ลบ B นะคะ A ลบ B ก็คือเอาสมาชิกของ A แต่ไม่เอาที่อยู่ใน B นะคะ เพราะนั้นเราก็จะมาดูว่า ในเซตของ A มีสมาชิกตัวไหนที่เหมือนกับ B บ้างนะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ ก็จะเห็นว่ามี 5 เราก็ตัดออก 7 11 แล้วก็ 13 นะคะ เพราะฉะนั้น A ลบ B ก็จะเหลือแค่ 9 ตัวเดียวเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ตรงกับช้อยข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ